พอดีหนูก็คุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยแหละค่ะก็เป็นกัลยาณมิตรชวนมาเข้าวัดใช่ไหมคะก็ได้ฝึกสมาธิแล้วช่วงหลังก็นิสัยของเราก็เปลี่ยนไปดีขึ้นค่ะเราไม่ได้เจ้าอารมณ์เหมือนแต่ก่อน
อืม ค่ะ ค่ะสมาธิช่วยได้ในเรื่องของการเรียนช่วยได้ยังไงบ้างคะน้องป่าน
ค่ะ ช่วยทำให้เราเนี่ยค่ะเราสามารถจดจ่อกับบทเรียนได้มากขึ้นแล้วก็เหมือนถ้าเกิดว่าเราอะค่ะเราไม่สามารถทำความเข้าใจสิ่งที่มันยากๆได้พอเราตั้งสมาธิเนี่ยค่ะแป๊บเดียวก็จะแบบเข้าใจทะลุหมดเลย
อืม อ๋อณช่วงเวลานั้นเลยโดยที่ไม่ต้องทิ้งไปไหนใช่ไหมคะ
ไม่ต้องค่ะแค่แบบเราหยุดอยู่นิ่งๆเลยสักพักมันจะปิ๊งขึ้นมาเอง
อ๋อหยุดแล้วก็ทำสมาธิ แล้วจากที่น้องป่านได้มาพบครูดีได้มาฟังธรรมะได้มานั่งปฏิบัติธรรมอะค่ะมีจุดเปลี่ยนอะไรที่ชัดเจนที่มันเปลี่ยนแปลงตัวเราอย่างชัดเลยไหมคะน้องป่าน
จุดที่เปลี่ยนเราอย่างชัดเจนเลยใช่ไหมคะคือเราเองก็ได้รับประสบการณ์ภายในเหมือนกันนะคะทำให้
ค่ะ อ๋อ
เราสามารถเนี่ยค่ะมีความสุขพอใจในสภาวะนั้นๆของเราได้ค่ะเหมือนอย่างเวลาที่เรานั่งสมาธิเนี่ยค่ะแล้วเราจะรู้สึก
อืม
ว่าเรามีความสุขเราอยากนั่งต่อเราได้เห็นแสงสว่างอย่างเงี้ยค่ะ
ดีจังเลยแล้วก็พอหลังจากนั้นพอน้องป่านนั่งสมาธิอีกก็ใช้วิธีแบบนี้ไหมคะนึกถึงความปลื้มที่เรา นั่งแล้วรู้สึกว่าจุดเนี้ยเรานึกแล้วเรามีความสุขพอดี ใช้วิธีไหนในการนั่งนะคะน้องป่าน
ใช่ค่ะ หนูใช้วิธีนึกถึงเนี่ยค่ะนึกถึงงานบุญที่เราได้ทำ ซึ่งหนูชอบงานที่เป็นงานต้อนรับพระธุดงค์เนี่ยแหละค่ะคือหนูสามารถได้เปล่งเสียงสาธุการออกมาตลอดเวลานะคะหนูจำได้ว่าหนูเปล่งเสียงไม่หยุดเลยแล้วคือหนูก็รู้สึกว่าเราไม่ต้องเสียทุนทรัพย์ไม่ต้องเสียอะไรเลยแค่เรามีใจแล้วก็มีคำสาธุการเนี่ยค่ะคือแบบทุกคนก็รู้สึกปลื้มเราก็รู้สึกปลื้มไปด้วยพระท่านก็รู้สึก happy ค่ะเพราะว่าแบบท่านบางรูปเนี่ยค่ะเห็นเราสาธุท่านก็หันมายิ้มให้กับเรา
นึกถึงความปลื้มที่เราได้ไปต้อนรับพระแล้วเราก็ทำให้เรานั่งสมาธิแล้วก็มีความสุข อยู่ในสมาธิของเราในตอนนั้นนี่เป็นวิธีของน้องป่านคือนึกความปลื้มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วน้องป่านได้นำธรรมะบทไหนมาใช้กับตนเองบ้างคะ
ถ้าสำหรับป่านนะคะ สำหรับป่านที่ได้ใช้ประจำและได้ใช้บ่อยๆก็คือตัวของศีลนั่นแหละค่ะศีลห้า
อืมดีมากเลยถูกต้องเลยค่ะนี่ตามหลักเป๊ะเลยอย่างน้อยต้องศีลห้าบริสุทธิ์ก่อนแล้วเราถึงจะมีความสุขได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ให้พูดถึงมุมมองของศีลห้านิดนึงค่ะ คือในวัยรุ่นแบบน้องป่านนะคะน้อยคนที่จะรักษาศีลได้แล้วก็จะเห็นคุณค่าของศีลนะคะพี่หน่อยก็เลยอยากให้น้องป่านพูดถึงมุมมองของเด็กวัยรุ่นยุคใหม่อะค่ะที่ มองศีลห้ายังไงบ้างคะ
เหมือนอย่างศีลข้อแรกใช่ไหมคะเราไม่ฆ่าเราไม่เบียดเบียนใครเราไม่ทำร้ายเขาเขาก็จะไม่ทำร้ายเรากลับ
อืม
ถ้าเกิดว่าเราไม่ไปลักขโมยของใครเราก็จะไม่ผิดใจกับเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
และพอเราไม่ดื่มสุราเราก็จะมีสติอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ซึ่งนี่แหละค่ะจะทำให้เราดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทได้ถ้าเกิดเรารักษาศีลห้าให้สมบูรณ์ค่ะ
อืม
ก็ถ้าในมุมที่เพื่อนๆหนูมองก็อาจจะเป็นเรื่องที่แบบยุ่งยากหรือว่าแบบเราจะทำเพื่ออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าก็ คุณพ่อก็เคยเล่าเหมือนกันว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างเงี้ยค่ะว่าทำไมเราถึงต้องรักษาศีลให้ สม่ำเสมอ
อืม
ก็ถ้าเราได้เข้าใจตรงนี้เราก็จะรู้สึกว่าความยุ่งยากนี้มันก็คือการฝึกตัวอย่างหนึ่งของเราเหมือนกัน
อื ม ก็คือเหมือนกับว่าน้องป่านได้รับการปลูกฝังจากคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เห็นคุณพี่เป็นต้นแบบด้วยก็เลยรู้สึกว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องปกติของสำหรับเราเนาะก็เลยทำได้ง่ายๆน้องป่านจำได้ไหมคะว่าน้องป่าน รักษาศีลเนี่ยตั้งแต่อายุกี่ขวบคะ
ถ้าที่หนูคิดว่าน่าจะแบบเริ่มเข้าใจจริงๆน่าจะสักประมาณ6ขวบแล้วกันค่ะเพราะว่าตอน4ขวบยังเล่นยังนอนเล่นอยู่เลยตอนไปวัด
โอ้ ค่ะ
ว่ามีคุณพ่อกับคุณแม่คอยนำเราเนี่ยค่ะให้เราถือศีลเราก็เอ้ยแล้วก็ถือศีลตามอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ อื ม ค่ะตั้งแต่เด็กที่เข้าวัดมาจนถึงวันนี้ค่ะน้องป่านถือว่าน้องป่านได้เดินมาในเส้นทางที่ถูกต้องแล้วถ้าถามความรู้สึกจากใจของน้องป่านว่าความรู้สึกจากใจว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับน้องป่านแล้วก็ครอบครัวบ้างคะ
ได้สร้างนิสัยที่ทำให้เราเป็นเราในวันนี้ค่ะ
อืม อืม ได้หล่อหลอมเป็นให้เราโตขึ้นมาแบบรู้วิธีในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมสร้างนิสัยให้กับเราแล้วก็ เหมือนกับให้ชีวิตเราอีกชีวิตหนึ่งก็ได้นะน้องป่านเนาะให้เราโตมาเป็นอีกชีวิตหนึ่งที่สมบูรณ์พร้อมตั้งแต่เด็กเลยอะค่ะ แล้วคติธรรมที่น้องป่านยึดถือในการดำเนินชีวิตทุกวันนี้อะมีเป็นเรื่องอะไรคะ
ก็จะเป็นตัวของอิทธิบาทสี่ ค่ะ
อืม
ถ้าเราอยากจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จเราก็ต้องมีฉันทะใช่ไหมคะเราต้องมีความรักในเขาก่อนเราก็ต้องมีความวิริยะ
ค่ะ อืม
แล้วก็มีวิริยะพยายามหมั่นเพียรและมีขันติอดทนทำจนถึงสุดทาง
อืม
แล้วก็มีกลับมาประมวลผลในสิ่งที่เราทำว่ามันถูกต้องหรือเปล่า
อืม
หรือว่าจะอยากจะประสบความสำเร็จในด้านไหนก็ตามสามารถจะเอาอิทธิบาทสี่นี่แหละค่ะมาใช้ได้
อืม พื้นฐานของความสำเร็จเลยเนาะน้องป่านเนาะสุดท้ายนี้อยากจะให้น้องป่านเป็นตัวแทนของเด็กวัยรุ่นเยาวชนยุคใหม่นะคะที่เก่งและดีมีคุณธรรมอะค่ะความรู้ต้องคู่คุณธรรมอยากให้น้องป่านฝากน้องๆหรือเพื่อนๆที่ดูอยู่ทั่วโลกตอนนี้ค่ะว่าวัยรุ่นยุคนี้ ต้องทำตัวยังไงถึงจะปลอดภัยจากอบายมุข อย่างที่น้องป่านเป็นอยู่ทุกวันนี้นะคะ
ศีลห้านะคะ
อืม
เราต้องลองรักษาศีลห้ากันค่ะ แล้วเราจะมีเกราะคุ้มกันจากอบายมุขทั้งหมดเอง
อืมสุดยอดเลยค่ะน้องป่านศีลห้าทำให้เราปลอดภัยเนาะแค่ศีลห้าหลวงพ่อถึงได้บอกว่าถ้าเรามีศีลห้ามีคุณธรรมโลกเราก็จะสงบสุขยิ่งถ้าเรามีสมาธิภายในด้วยเนาะโลกเราก็จะไม่ต้องทำอะไรมากเลยอ่ะ กฎหมายอะไรพวกนี้นะคะมันจะปลอดภัยไปหมดเลย โอเคเลยน้องป่านตอบได้ดีมากเลยค่ะมีเทคนิคยังไงในการเรียนให้ประสบความสำเร็จคะ
ใช่ จะใช้การนั่งสมาธิเนี่ยแหละค่ะช่วย
อืม
โดยเราก็อาจจะมีการนั่งหยุดใจนะคะสัก1-2นาทีก่อนที่เราจะเริ่มอ่านหนังสือ เพื่อเป็นการเคลียร์ใจกับเคลียร์สติของเราให้โล่งที่จะพร้อมรับ
อื ม ค่ะ
สิ่งที่เรากำลังจะอ่านเข้าไป หรือว่าอย่างเวลาสอบเนี่ยค่ะเวลาสอบเราจะเกิดความตื่นเต้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวิธีที่ทำให้รู้สึกไม่ตื่นเต้นนะคะจะสัมมาอรหังไปด้วย
ค่ะ อ๋อ
หนูจะช่วยลดความ
โอ้ถูกหลักวิชา ค่ะแล้วอย่างน้องป่านเนี่ยยังเป็นวัยรุ่นอยู่แล้วก็ยังมีกลุ่มสังคมที่เป็นเพื่อนๆซึ่งเพื่อนๆก็จะมีหลากหลาย
ก็หนูก็จะบอกว่าให้เป็นตัวของเราเองเนี่ยแหละค่ะดีที่สุดแล้ว ถาเราไม่กินเหล้าปฏิเสธเขาไปเขาก็ไม่เข้าเขาก็เข้าใจค่ะเขาก็ไม่คะยั้นคะยอเราต่อ
อืม้ ค่ะ อืม อืม
หรือเราบอกว่าเราไม่อยากทำอันนี้นะ
ค่ะ
บอกเขาไปเลยค่ะเดี๋ยวนี้เพื่อนๆเขาเข้าใจเรามากขึ้นด้วย
อืม อืม
แล้วก็ที่ดีกว่านั้นนะคะก็คือถ้าเกิดเขาสงสัยว่าทำไมเราถึงแบบไม่อยากทำแบบนี้ใช่ไหมคะเราสามารถ
ค่ะ
ให้เหตุผลเขาเพิ่มได้ว่าเออเราเพราะเรารักษาศีลห้าไง
อืม
เราก็เลย ขอไม่ดื่มนะเพื่อนเขาก็อ๋อโอเคเขาก็เข้าใจ
อืม มัน make sense อยู่แล้วอะเนาะ
ใช่
อืมแต่เพื่อนเขาก็น่ารักเพราะว่าเพื่อนเพื่อนเขาเห็นเขารักความเป็นน้องป่านไงพอใช่ไหมคะพอคือเขารักในความที่เป็นเรา พอเราปฏิเสธหรือเรามีเหตุผลเนี่ยเพื่อนเขาก็จะโอเคเพราะว่าเขาก็รักแล้วก็เข้าใจเราอยู่แล้วโอเควันนี้เรียบร้อยค่ะน้องป่านแล้วเดี๋ยวเราเจอกันวันศุกร์นะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะน้องป่านแล้วก็ฝากสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะลูก
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ